สวัสดีครับผมวันนี้จะมาทำทดลองทำจุลินทรีย์กากน้ำตาลกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ อุปกรณ์ก็มีครับตัวนี้จะเป็นกากน้ำตาลที่ผมเตรียมไว้นะครับผม ก็มีภาชนะก็คือขวดสองใบครับผม นี่ครับแล้วก็จะมีการทำฮอร์โมนนมสดด้วยนะครับผม นี่เราใช้นมจืดนะครับผม แล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผม ตามด้วย ผงชูรสครับผม แล้วก็ที่ไม่ขาดไม่ได้ครับนี่ครับผมไข่ ไข่เราเอามาลูกลูกเดียวก็พอนะครับผมเรามาทดลองทำกันดูก่อนนะครับผม เริ่มได้จากการทำจุลินทรีย์กากน้ำตาลก่อนนะครับผม ผมจะใช้ภาชนะเป็นขวดเปล่าวันนี้นะครับผม แล้วก็ใช้จุลินทรีย์ ที่ในการเตรียมมานะครับเป็นกากน้ำตาลนะเราใช้ตัวนี้แทนกากน้ำตาลนะครับผม เทไปนะครับเทไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะขวดเปล่านะครับผม โอเคนะครับเทไป ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ พอได้แล้วนะครับผม ก็มาใช้ อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นจุลินทรีย์กากน้ำตาลก่อนนะครับผม ก็ใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับผม เติมไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับผม ใช้ประมาณหนึ่งช้อนก็พอนะครับผม เติมเข้าไปในขวดนะครับผม แล้วก็ตามด้วย ผงชูรสนะครับผม ผงชูรสก็ประมาณ หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนนี้ครับผม เทใส่ช้อนก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ได้มาก็หาได้จากกะ ไม่ต้องซื้อนะครับผมอันนี้ได้มาจาก ที่เป็นจุลินทรีย์เติมบำบัดน้ำเสียนะครับผมนำมาใช้ได้ครับแบ่งมาแบ่งมาจากที่ทำงานนะครับผมนิดนึง แล้วก็เมื่อได้ใส่ผงชูรสเข้าไปนะครับผมเราจะโรยผงชูรสลง โรยผงชูรสลงไปในขวดครับ หกนิดนึงนะครับ ใส่เข้าไปอันนี้ไม่เดี๋ยวเอาใหม่ พยายามเทเทดีกว่าครับ เทพอประมาณนะครับผม เทลงไปในขวดเลยนะครับ โอเคครับผมพอประมาณนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ก็ทำการ เอาน้ำนะครับผม น้ำเปล่าครับผม นี้นะครับผมได้น้ำเปล่าเป็นน้ำประปานะครับผม เทลงไปเลยนะครับผม เทลงไปในขวดพอดีไม่มีกรวยนะครับก็เลยใช้ เทอย่างนี้ไปเลยนะครับผม ก็เทพอประมาณนะครับ ไปได้ประมาณอยู่ประมาณสักประมาณสักขนาดนี้นะครับ เทลงไปจนน้ำจนหมดเลยนะครับผม โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับผม ทำการปิดฝาไม่ใช่ฝาเป็นฝาตัวนี้ครับ ปิดฝาเลยนะครับผม เสร็จแล้วก็ทำการเขย่านะครับผมเขย่าอย่างเนี้ยเขย่า สักสองสามครั้ง โอเคครับผมตัวนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์กากน้ำตาลที่เราทดลองทำกันนะครับ อันนี้ช่วยในการเร่ง รากเร่งใบนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์กากน้ำตาล โอเคครับเรียบร้อยมาได้แล้วก็ นำหมักไว้สักสามวันนะครับผมหมักไว้ไว้สักสามวัน เสร็จแล้วต่อไปนะครับผมก็จะทำการทำฮอร์โมน ฮอร์โมนนมสดนะครับผมอุปกรณ์ก็จะมีเนี่ยครับ เครื่องดื่มชูกำลังที่ทำจากกากน้ำตาลเมื่อกี้ครับภาชนะ ใช้ตอกไข่นะครับผมแล้วก็ ภาชนะขวด ที่ใช้ในการ เติม <coughs> เติม อันนี้เข้าไปนะครับผม เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผม ก็จะมีไข่นะครับผมอันดับแรกก็ตอกไข่เข้าไปก่อนนะครับ ตอกเลยใช้สักใบนะครับเราลองใช้สักใบก่อนนะครับ อันนี้ตอกใส่เข้าไปครับเปลือกอย่าทิ้งนะครับเก็บไว้ครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น นมสดนะครับผม อันนี้ ต้องคนไข่ให้มันแตกก่อนครับผม นี่เป็นชูรสนะ คนไข่ให้มันแตกก่อนครับผมคนไข่คนเข้าไปอย่างนี้เลยครับผม นี่ครับผม เนี่ยครับผมคนไป ไข่เข้าไปให้มันแตกครับเนี่ยจะได้ ไข่ครับมองเห็นไหมครับผม เสร็จแล้วก็ ใส่ นมสดเข้าไปนะครับ นี่นะครับใส่นมสดเข้าไปครับใช้นมสด นี่ครับตัดเลยครับผม ตัดแล้วก็เทลงไปครับผม เทลงไปเลยนะครับผม เทนมเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ ก็ทำการใส่ผงชูรสครับอันนี้ผงชูรส เทเข้าไปเลยนะครับเท โอเคครับพอประมาณนะครับผมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับผม เสร็จแล้วก็ทำการใช้ เครื่องดื่มชูกำลังครับประมาณสัก หนึ่งฝาก็พอนะเทเข้าไปครับผม แล้วก็ทำการคนนะครับผม เราต้องคนให้มัน คนให้ ให้นมกับไข่เนี่ยมัน ตีมันให้แตก คนให้มันแตกก่อนนะครับผม เนี่ยพอแตกได้ที่แล้วนะครับผม คนให้มันแตกไปเรื่อยๆนะครับผม ดู ดูแตกแล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ก็จะทำการ บรรจุใส่ขวดนะครับผม เดี๋ยวผมจะหาภาชนะก่อนนะครับผม พอดีไม่มีกลวยนะครับผม อ่าไม่เป็นไรนะครับผม ก็ ค่อยๆเทกันแล้วกันนะครับผม ระวังหกนิดนึงนะครับผม ครับเทลงไปนะครับเทอย่างนี้นะระวังหกนิดนึงนะครับผม ครับเทไปเรื่อยนะครับเทจนหมดนะครับ เทไปเรื่อยๆจนหมดนะครับผม โอเคครับผม พอเราเทใส่ขวดหมดแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ทำการ ปิดฝาแล้วนะครับผม ปิดฝาแล้วจะได้เป็นฮอร์โมนนมสดแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการเขย่านะครับผม เขย่า เขย่าครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยครับผม ก็จะได้เป็น ฮอร์โมนนมสด ซึ่งที่จริงก็น่าจะนำไปใช้กับพืชได้เลยครับแต่ หมักไว้สักสามวันก่อนก็ได้นะครับผมหมักไว้ก็ควรจะดูแล ในที่ ตั้งอยู่ในที่ร่มนะครับผมนี่นะครับผม เสร็จแล้วครับผมเป็นวิธีการทำ จุลินทรีย์กากน้ำตาลครับผมแล้วก็นี่ก็จะเป็น จุลินทรีย์นมสดนะครับผม ก็ใช้สำหรับ รดพืชนะครับผม รดใบพืชและก็รากพืชนะครับผม ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ขอจบ วิธีการทดลองทำจุลินทรีย์กากน้ำตาลและจุลินทรีย์นมสดก่อนนะครับผม ฝากกดติดตาม ฝากติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ